สวัสดีครับวันนี้อยู่กับตั้มพลอยขวัญนะครับวันนี้อยู่กับตั้มนะครับรถสุดคุ้มนะคุ้มยังไงครับหายไป สี่แสนเก้าหมื่น เป็นอะไรไม่ได้นะครับนอกจาก Toyota นะครับ Fortuner สองจุดสี่ ขับสองนะครับนะปี สองพันสิบหก มาเรามาดูนะครับราคาป้ายแดง หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นเก้าพัน แม่พลอยขวัญขายเท่าไหร่ ยังไม่บอกดีกว่าไปดูรถก่อนไป สำหรับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่สนใจรถสามารถเข้าไปเลือกชมได้ที่เพจ Facebook ชื่อว่ารถบ้านพลอยขวัญ และผมยังมีรถเข้าใหม่ให้เลือกชมได้ทุกวันสำหรับใครที่อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทรมาได้เลยที่รถบ้านพลอยขวัญ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ แปด สอง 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 หรือ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง สาม แปด สี่ หรือแอดไลน์เข้ามาได้ที่แอดรถบ้านพลอยขวัญ และ ตั้มพลอยขวัญเรามีทีมงานมืออาชีพ คอยตอบให้คำถาม และฝากช่อง YouTube ของเราด้วยรถบ้านพลอยขวัญหรือช่องตั้มพลอยขวัญ ทุกช่องทาง นะครับตัวนี้เป็นโฉม Fortuner นะครับปี สองพันสิบหก นะฮะเป็นตัว ก่อนเป็นตัวเชนล่าสุดนะครับนะก็คงเอกลักษณ์ Toyota นะไฟ นะฮะ เราไม่คุยเยอะไปดูโครงสร้างกัน นะมา ติ๊กเกอร์ยังอยู่นะฮะอ่าอย่างแรกนะฮะ ยังจับอยู่สันลอนยังอยู่ปกตินะครับแผ่นกันความร้อนอยู่เดิมๆนะครับนะ มาดูแก้มขวากัน แก้มขวาอยู่ปกติเห็นไหมเดิมๆอย่างนี้นะครับอ่าแล้วก็ไล่มานะครับ อันนี้มีทำฝากระโปรงมานะครับผมนะแต่ก็ คือไม่ได้มีชนอะไรหรอกครับนะพวกนี้เวลาเราตามรถอย่างที่ตั้มเคยบอกว่าตามรถใหญ่ๆเนี่ยขนแมวเนี่ยเวลามันโดนเนี่ยมันก็จะเป็นริ้วเป็นรอยนะเวลาเก็บ ก็เลยต้องเก็บให้นะครับแต่อุบัติเหตุไม่มีอ่ะเรามาดูว่าดูจากตรงไหนบ้างนะครับ นะครับนะเห็นไหมไล่มานะครับ แก้มขวานะอะไรที่มันกลมเห็นไหม อะไรที่มันกลม อะไรที่มันเหลี่ยมยังอยู่ปกติเช่นถ้ารถมีเกิดอุบัติเหตุเวลาเราจิ้มลงไปนะสังเกตเขาจะคมจากข้างในอันนี้เห็นไหมเราจับมาปกติ เพราะเวลาพวกนี้เขาเคาะข้างในอ่ะมันจะมีรอยเหลี่ยมอยู่ นะอันนี้ปกติเห็นไหมจับเข้าไปลื่นๆเลยนะ คานนะเห็นไหมคานอยู่ปกติไม่มีขยับ อ่าตัว อาร์ เห็นไหมลูกลูกศรชี้ มาไล่มาถึงคานนะครับ อ่า มาดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัว L นะอ่าน็อตไม่ขยับเหมือนกันนะครับ มาไล่มาฝั่งซ้ายนะครับเห็นไหมเหมือนกันเมื่อกี้ดูนะ จิ้มจิ้ม นะ ปกตินะ มาถึงแผ่นเพจนะ แผ่นเพจใสๆแบบนี้นะครับผมนะอ่าฝาโปร่งฝั่งซ้ายเห็นไหมข้างในข้างในรอยสันรอนอยู่ปกติไม่มีการอุบัติเหตุนะครับนะ มาพร้อมกับแม็กนะครับ สิบแปดนะครับยางเป็นยางเขาเปลี่ยนมาแล้วนะครับเป็นยางปีสองพันยี่สิบนะครับนะดูดูดูดอกนะครับดูดอกนี่เห็นไหมยืดยืดอย่างนี้เลยนะเห็นไหม นี่เส้นจะเส้นอย่างนี้เลย นะครับผมมา มาพร้อมบันไดข้างนะฮะกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะครับ มา หลายหลายคน รู้ออปชั่นกันอยู่แล้วนะวันนี้เราเรามาดูโครงสร้างนะครับมา จับเลย ปั๊บเห็นไหมนุ่มๆอย่างนี้นะครับจับไปต้องมีรอยสันแบบปกตินะครับ แก้มแก้มซ้ายเห็นไหมฮะไม่มีขยับ อ่าเห็นไหมไม่มีการไขไม่มีอะไรนะครับด้านใน ปกติ มา เรามาดูก่อนว่าดังกรอบไหม หนึ่งสอง อือหือนะกรอบไหม ไม่กรอบนะโอเค อ่ามา เห็นไหมนี่ นะ จริงๆอยากจะถอดข้างล่างให้ดูด้วยนะครับแต่ มา นี่ซับด้านไหน นะน็อตไม่มีขยับเช่นเดียวกันเห็นไหมฮะ อ่า ตัวหลัง เห็นไหม แอบจิกเบาๆเนี่ยอยู่ปกติเห็นไหมนุ่มๆแบบนี้นะครับผม นะไม่หนาจนเกินไปไม่นุ่มจนเกินไปนะครับ มา อ่ามา ขึ้นลายสวยๆเลย นะครับ ก็เป็นเอกลักษณ์ของ Fortuner อยู่แล้วนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูท้ายมั่ง นะ ด้านท้ายก็คงเอกลักษณ์เหมือนเดิมก็มีกล้องมองหลังนะครับผมนะแล้วก็ ออกแบบมาก็ข้างหลังก็จะเป็นโครเมียมบ่งบอกแล้วเป็น Fortuner อยู่แล้วครับ อ่าตัวนี้เป็น เดี๋ยวนะ เป็น ระบบออโต้แล้วนะครับ นะนี่ผมแก้เอาเท้าเตะนะแต่ไม่ขึ้นต้องมือกดนะครับ มา เป็นโช้คนะครับอ่ะ เป็นระบบออโต้แล้วเห็นไหมนะน็อตไม่มีขยับนะครับ นี่สันลอนอยู่ปกติเนี่ยลายน้ำรอยเชื่อมต่อเม็ดอาร์ตอยู่ครบเห็นไหมฮะ รถอยู่ครบ อ่ะ คือก็ยังเป็นความเอกลักษณ์อยู่นะอ่ะเดี๋ยวดูฝั่งนี้ก่อนเดี๋ยวก็ได้ไปดูข้างในกัน นะฝั่งนี้ก็เหมือนกัน เห็นไหมฮะ นะเม็ดอาร์ตอยู่ปกติ เดี๋ยวเรามา พับเบาะก่อน พี่วานอย่างนี้หน่อยเปิด สตาร์ทรถหน่อย นะวิธีการท้ายก็เป็นอย่างนี้นะครับ นะท้ายนะ นะเอามือผลักไปนะ แล้วก็ดึง นะครับ เอ่อ อ่ะ อ่ะลองเปิดดูสิ อ่าเห็นไหมแอร์ก็มีควบคุมได้สองแถวตอนกลางนะครับปรับความแรงได้อีกระดับนะครับนี่ก็เย็นนะ อ่า ไฟนะไฟหลัง แล้วสมมุติถ้ามีของล่ะ เช่นเดียวกันมีของก็พับอีกข้างหนึ่งครับ ดึงเบาๆเห็นไหมอ้าวดึงเบาๆไม่ออก <laughs> ล้อเล่น นะอ่าดึงเบาๆนะครับ อ่าเดี๋ยวไปผลักข้างหน้าให้ดูด้วย มา อ่า เห็นไหมครับ อ่า ในกรณีมูถ้าเราของขึ้นเยอะๆเนี่ย แถวนี้พับขึ้นได้อีก นะฮะแล้วก็เรียงไปเลย ปึ๊บ อ่า นะแอร์ก็จะเย็น นะนั่งแถวนี้ก็เย็นนะครับแถวหลังก็เย็นเพราะข้างหลังก็จะมีแอร์อีกตอนหนึ่งนะ สมมติ ถ้าเราจะไว้ของด้านหลังอย่างเดียวนะ เราก็ปิด นะ ปิดง่ายเวลาขึ้นเราขึ้นจากทางนี้นะไม่ใช่กระโดดขึ้นจากข้างหลังนะครับ อ่านี่ขึ้นจากนี้ ขึ้นไปเพื่อจะขึ้นข้างหลังนะ ถือว่ากว้างขวางอยู่นะ <coughs> อ่า <coughs> มา เรามาดูด้านนี้มั่ง เห็นไหม อ่าก็อยู่ความปกติเหมือนเดิมนะฮะ เดี๋ยวดูขึ้นด้านนี้ นี่แอร์ปรับได้เลยนะอยู่ตรงหน้าเราได้เลยครับที่สำคัญใครหา Fortuner นะผมบอกให้ฮะ เป็นรถที่ใช้ดีมากแล้วว่าโคตรคุ้ม ออกห้างนะครับผมบอกให้ออกห้างล้านสามกว่าเนี่ย ตอนนี้มือสองนะ ขายแบบราคาจับต้องได้เดี๋ยวตั้มจะบอกให้ขายเท่าไหร่ แล้ว จัดโปรโมชั่นให้ด้วยปะ อ่ะมาดูด้านนี้มั่ง แหมสวยงาม แหมพูดแล้วอยากไปพัทยาเลยอะ พูดแล้วอยากไปอ่ะติ๊กเกอร์ฮะมาเราดูซับด้านนี้บ้างเห็นไหมอยู่ปกติ มา อ่า เดี๋ยวเรามาลองขึ้นไปนั่งดูหน่อยเนี่ยผมบอกให้ยกสูงมันเท่ตอนขึ้นนี่แหละ นะเห็นไหมตอนขึ้นนี่แหละ นี่เห็นไหม ก็มาแทบครบแล้วนะ แต่เพียงอะเป็นเป็นขับสองนะครับ จริงๆถ้าขับบ้านเรามันไม่จำเป็นต้องขับสี่อยู่แล้วนะผมบอกให้เลยขับสองนี่เหลือๆแล้วนะครับ ก็มาหน้าจอนะครับ multifunction นะ paddle shift นะครับ โหมด Eco Sport โหมด Power มาแทบครบหมดแล้วครับ ปุ่มกันไถลนะครับช่องเก็บแบบ เหลือๆนะครับสามช่องนะ เหลือๆเลย นะสามช่อง ไป เดี๋ยวเราไปจัดแคมเปญก่อนดีกว่า ทุกคน ผู้ชมอยากรู้แล้วว่าราคาขายเท่าไหร่ใช่ไหม เดี๋ยวเราไปดูให้ ครับตั้มดูแล้วนะครับผมรถคันนี้ Toyota Fortuner สองจุดสี่ นะครับตัว V ขับสองปี สองพันสิบหก ตั้มดูแล้วราคาแบบผมบอกอย่างนี้นะราคาหายไป สี่แสนเก้าหมื่น นะครับจากราคาปกติ หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท พลอยขวัญนะครับขายเพียง แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท จากปกติผ่อนอยู่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทใช่ไหม เอานะ ชั่วโมงนี้พลอยขวัญให้ไปเลยครับหนึ่งปีเต็มนะครับสิบสองงวดนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาท หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาท หนึ่งปีเต็ม ไม่ผิดครับขับ Fortuner ผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน เอง จริงๆผ่อน หนึ่งหมื่นหกพัน นะแต่เราช่วยครับเหลือแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน เองลูกค้าหลายคนที่เรามองหา Fortuner อยู่นะผมบอกให้คันนี้คุ้มมากเพราะอะไรเพราะหนึ่งมันพอเป็นมือสองมันขาดทุนจากป้ายแดงมาแล้ว พอเป็นมือสองเนี่ยผมบอกมีแต่กำไรไม่มีขาดทุนต่อให้เราใช้ไปอีก สามสี่ ปีนะผมบอกให้เราก็ยังได้กำไรใช้นะขายราคาแล้วไม่ตกด้วยครับ Fortuner ทุกรุ่นเนี่ยเวลาซื้อขายซื้อง่ายขายคล่องราคาไม่ตกนะเดี๋ยววันนี้ ลูกค้าที่กำลังมองหาอยู่นะครับ มีแค่บัตรวีซ่าหรือมาสเตอร์อยู่นะครับสิบสองรอบบินเหมือนเดิมครับตั้มจัดให้นะครับใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียว ไม่ต้องใช้เอกสารนะครับแล้วก็ อาชีพทุกอาชีพนะครับออกได้ทุกอาชีพ สู้ทุกคันนะครับสู้ทุกคัน ดันที่ลูกค้าแค่เปิดใจครับแค่เปิดใจมารับรองคุณได้เป็นหนี้แน่นอนวันนี้นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับรถบ้านพลอยขวัญนะครับศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ แปด สอง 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 สองหรือ ศูนย์ เก้า หนึ่ หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง สาม แปด สี่ นะครับผมมี Facebook นะ TikTok รถบ้านพลอยขวัญนะครับแล้วก็ Line นะครับผมทุกช่องทางนะครับแต่ถ้าติดต่อไม่ได้เลยหรือว่าติดต่อแล้วไม่คนตอบช้ามากนะครับ โทรหาตั้ม ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง สาม แปด สี่ สามารถโทรกลับได้ทันทีแล้วก็ ช่อง YouTube ตั้มพลอยขวัญนะแล้วก็ TikTok ตั้มพลอยขวัญนะฝากกดติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปที่ตั้มจะนำรถอะไรที่ทุกท่านลูกค้ากำลังมองหาอยู่นะครับลองดูนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนขอบคุณครับ
อาร์ บี พี เค รถบ้านพลอยขวัญศูนย์รวมรถดีๆในฝันรถยนต์คุณภาพดีๆทุกคันการันตีต้อง อาร์ บี พี เค รถบ้านพลอยขวัญศูนย์รวมรถดีๆในฝันโปรโมชั่นดีๆเรื่องรถทุกอย่างเรามีที่ อาร์ บี พี เค รถบ้านพลอยขวัญศูนย์รวมรถดีๆในฝันรถยนต์